โอเคพูดถึงภาพรวมผลงานพอใจมากน้อยแค่ไหนครับกับรายการนี้ครับผม
ค่ะก็ รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจนะคะแต่ว่าก็แอบเสียดายค่ะเพราะว่าก็ มีโอกาสหลายๆจังหวะที่จะ ชนะได้เหมือนกันแต่ว่าก็ รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสได้มาเล่นในระดับ สูงในระดับ WTA เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
กับการได้เล่นกับนักเทนนิสระดับท็อปของโลกเนี้ยเราได้อะไรบ้างได้ประสบการณ์ยังไงบ้างจากการแข่งขัน
ค่ะก็ได้ค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่าจริงๆไม่เคยแข่งกับมือท็อป100มาก่อนแล้วพอได้แข่งปุ๊บก็เหมือนเราได้รู้ว่าเราต้องไปเพิ่มเติมอะไรเราขาดอะไรแล้วก็ได้เหมือน ความมั่นใจมากด้วยว่าจริงๆแล้วเราสามารถเล่นกับเขาได้แต่ว่าเราต้องไปพัฒนาขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ
จุดเราที่ยังต้องปรับตรงนี้ที่มองเห็นจากแมตช์เมื่อวานเนี่ยตรงไหนบ้างครับที่เห็น
หลักๆเลยน่าจะร่างกายเป็นหลักค่ะแล้วก็เรื่องของ ความละเอียด ก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ
ความพิเศษของการได้กลับมาแข่งที่หัวหินอีกครั้งของแต้ว มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึก ดีใจค่ะเพราะว่าก็เป็นสนามที่เคยมาแข่งบ่อยๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็ ยิ่งเป็นรายการใหญ่ที่สุด
อืม
ตั้งแต่ที่เคยแข่งอาชีพมาก็ทำให้รู้สึกดีใจที่ได้เล่นที่นี่
การที่ประเทศไทยมีรายการใหญ่ๆขนาดเนี้ยเรามองว่ามันช่วยส่งผลดีต่อนักเทนนิสหญิงของไทยเรายังไงบ้างครับ
ค่ะก็ คิดว่าน่าจะช่วยส่งเสริม ตัว ของเด็กเด็กเยาวชนด้วยที่ได้ทั้งน้องๆที่ได้ทั้งคัดเลือกได้มาเล่นในระดับนี้แล้วก็ส่วนตัวของแต้วเองก็คิดว่า มันเหมือนมีกำลังใจขึ้นมาค่ะเห็นในระดับที่สูงแข่งกันแล้วก็เราได้มาเล่นกับเขาด้วยมันก็ยิ่งมีความรู้สึกว่าเราอยากกลับมาแข่งรายการแบบระดับนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวแล้วในปีนี้เรา วางแผนกับตัวเองในการแข่งขันไว้ยังไงบ้าง
ก็คิดว่าก็จะแข่งเรื่อยๆค่ะแล้วก็พยายามที่จะเก็บแต้มแล้วก็ทำแรงค์ขึ้นมาให้ได้ เล่นในระดับนี้อีกครั้งด้วยตัวของด้วยแรงกิ้งของตัวเองให้ได้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ตั้งเป้าไหมว่าเราจะ ขึ้นไปถึงแรงค์ไหนหรือว่าประมาณไหนครับในปีนี้
ในปีนี้นะคะในปีนี้คิดว่าอยากจะท็อป300ประมาณนี้ค่ะ
ครับ สุดท้ายก็คือพูดถึงแฟนเทนนิสชาวไทยนิดนึงครับฝากถึงเขาครับให้ติดตามเชียร์แต้ว
ค่ะก็ฝากติดตามเชียร์นักเทนนิสไทยด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามแต้วด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ